ฟังเพลงแอปไหนบ่อยสุด
Shopee เดี๋ยวครับ
ฟังเพลงแอปไหนบ่อยสุดครับ อ่ะเร็ว
I don't care I have มรดก
ข้างหน้าดีกว่าคนสวย หาคนร่ำรวยก็อาจจะมี ที่นี้ไม่มีความหมาย คืนอยู่ไปจะเป็นของฟรีขอบใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะที่ไม่ว่า
ทำอะไรได้ทำไปเลย พี่ไม่กลัวอยู่แล้วไอ้น้อง
ผู้บ่าวกูจะมารอแท้
หุ้ยไผ่หนีจะมาหล่อไทย
ผู้บ่าวกูจะมารอแท้
เขาโทษเสียงนี่เลยเหรอผู้ชายไม่ตกใจหรอ เอ้า ผู้ชายคือทำไมหรอคือต้องเสียงดัง
อยากต่อยหน้าคนที่อยู่ในใจเธอวะ ก็จะแมนเป็นลาวนะ